เราไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นดีไซเนอร์เลย ด้วยความบังเอิญที่คุณแม่เป็นช่างเสื้อ แล้วตอนเด็กเนี่ยก็คือโตมาในห้องเสื้อที่เป็นร้านตัดเสื้อของคุณแม่ กลับมาจากโรงเรียนเนี่ยนั่งกินข้าว โต๊ะกินข้าวโต๊ะที่นั่งทำการบ้านก็คือโต๊ะ pattern ของแม่จะเป็นโต๊ะใหญ่ๆแบบนี้แหละ แล้วเราก็จะนั่งตรงข้ามกับแม่แม่ก็จะทำ pattern ไปเราไม่ได้อยากจะเรียนนะแล้วแม่ก็ไม่เคยคิดจะสอนแต่การมองเห็นทุกวันน่ะมันซึมพูดได้ว่ามีสายตาของเรื่อง pattern ก่อนที่จะเรื่องเป็นเรื่องแฟชั่นซะอีก ยังคอได้น้ำเข้าหูได้ อันนี้ดีกว่าตะกี้มันฝืนไปหน่อยโฟกัสผ่านเนาะโฟกัสไม่หลุดเนาะ เวลาที่ลูกค้าเข้าไปอยู่ในห้องลองกับชุดของเราอะ2ต่อ2อะ The dress speak itself อะชุดต้องอธิบายตัวเองให้ได้ ไม่ใช่ว่าดีไซเนอร์ต้องไปยืนอธิบายเหมือนสุดท้ายแล้วพอปิดประตูห้องลองอะลูกค้าลองชุดอะเขาต้องเข้าใจสิ่งที่เราสื่อสารให้ได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ดีไซเนอร์จะต้องทำให้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะตัด คือห้องนี้จะเป็นตัดและเย็บอยู่ด้วยกัน เย็บงานสำหรับ ที่เป็นสต็อกเลยนะ ผลิตจริงเลยที่จะเป็นสำหรับการขาย การตัดเนี่ย pattern อันนี้เป็น pattern กระดาษที่เราพิมพ์ออกมาจากโปรแกรมที่เป็น pattern คือ pattern ที่นี่ทั้งหมดอ่ะมันจะโดนดิจิทัลหรือว่าเหมือนเป็นไฟล์ที่เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะดึงออกมาใช้เนี่ยเราก็เอาไฟล์นั้นปริ้นใส่กระดาษมาทำได้เลย หรือบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ต้องปริ้นใส่กระดาษนะ เราปริ้น ลงไปบนผ้าเลยก็มี ดูงานตัดของ POEM อ่ะมันก็จะมีวิธีการต่อให้มันใช้คอมพิวเตอร์ทำอ่ะมันจะต้องมี skill ของช่างเสื้อที่จะเขาเรียกว่าการทำวาง mark code ผ้า วางแต่ละชิ้นยังไงให้ประหยัดผ้ามากที่สุด แล้วก็วางยังไงให้ grain ของผ้าต้องถูกด้วยนะ แต่ละชิ้นน่ะมันจะมีว่า grain ผ้าต้องวิ่งยังไง ต้องถูกต้องตามที่ dressmaker จะต้องติ๊กถูกได้ คือแม่พี่จะต้องเช็คให้หมด แต่วิธีการวางเนี่ยช่างที่เขาเป็นทำ pattern ในคอมเนี่ยบางทีคอมพิวเตอร์มันจะช่วย generate ทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดผ้าได้ด้วย อันนี้คือเทคโนโลยีมันช่วย support ตรงนี้ได้
ทางด้านนู้นนะฮะ
บางวันเราก็ต้องมองตัวเองว่าวันนี้เราจะต้องเป็นนักการตลาด วันนี้เราอาจจะต้องเป็นนัก PR บางวันเราอาจจะต้องเป็นดีไซเนอร์ที่คุยกับทีมดีไซน์แล้วก็ต้องเคาะให้ได้ว่า มันจะมีอะไรใหม่ออกไปให้กับวงการแฟชั่น หรือว่าวงการดีไซน์ที่เขาจับตามองเราอยู่อะไรเงี้ย เราต้องทำได้หลายบทบาทนี่คือดีไซเนอร์ที่ดีจะต้อง balance ให้ได้ เคยเห็นบางคนทำงานจาก การดู Pinterest อะแล้วเรารู้สึกว่าบางทีมันก็ไม่ใช่อะทำไมคุณไม่ลองทำ pattern ดู ลองทำงานกับช่างตัดเสื้อดูอะไรเงี้ยดีไซเนอร์เด็กๆมี mood board ที่สวยมาก ถ้าให้ present mood board ให้เล่าเรื่อง storyboard นะฆ่ากันโอ้โห ยอมแพ้นี่คือลงไปกราบเลย แต่ถ้ามาถึงงาน pattern กับงาน fitting อะน้องๆที่มี จินตนาการบรรเจิด แต่มาตายด้วยการทำของจริงอย่างเงี้ย มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอะ มันเหมือนความฝันที่มันไม่ได้ทำให้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย คือเรามีความ flexible บางคนก็มองว่าเราเป็นชุดพรมแดงก็มี สูทก็มี tailor suit ในสภามองว่าเราเป็น pantsuit บน red carpet มองว่าเราเป็นชุดกูตูเอลสับอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าใคร approach มาทางไหนแล้วมองแต่มันก็คือสิ่งที่ POEM สามารถเซิร์ฟไปให้ได้อะไรเงี้ย อีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราเป็นที่รู้จักน่าจะเป็นแฟชั่นโชว์คอลเลกชันที่ เราทำ ombre งานพิมพ์ รู้จัก POEM ทั้งในระดับ international ด้วย เพราะว่าเราจะได้ฐาน follower มาจากยุโรป อเมริกาใต้ รัสเซียอย่างเงี้ย เราจะมี follower ที่มีคอมเมนต์เป็นภาษาแปลกๆ เข้ามาหลังจากที่เราทำแฟชั่นโชว์ครั้งนั้นที่มีน้องยาย่าเดินชุด finale ให้ ทั้ง celebrity endorsement ทั้งดีไซน์ที่มัน photogenic อะ collection ombre เนี่ย main idea มันคือดีไซน์ทำยังไงให้คนเลื่อน feed IG เหมือนเลื่อนผ่านเราไปปุ๊บ เราต้องย้อนกลับขึ้นไปดู เพราะว่าคนอยากเห็นว่านางแบบใส่ชุดอะไรทำไมเหมือนมันจะดึงสายตาทำให้คนเลื่อนแล้วย้อนกลับไปได้ โจทย์มันอยู่แค่นี้เองอะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เหมือนมีข่าวเยอะมากว่าเพราะว่าครั้งหนึ่งที่คุณช่อใส่วันเปิดสภาเมื่อช่วงปีที่แล้วเนาะเราดีใจที่เราได้ไปเปิด ประเด็นที่ทำให้คนที่ติดตามข่าวการเมืองอะมา สนใจไทยดีไซเนอร์พูดอย่างนี้ดีกว่า คือผมเคยให้นิยามไว้ 3 อย่าง อย่างแรกผู้หญิง POEM เนี่ยเข้าใจตัวเอง นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รู้จักเรื่องกาลเทศะ รู้จักเรื่องการใช้เงิน 3 อย่าง คือผู้หญิง POEM คนจะเข้าใจว่าจะต้องผอมแบบเอวสับอะไรเงี้ย บางคนไม่เข้าใจตัวเองว่าสรีระบางอย่างอ่ะมันคือความงาม ถ้ารู้จักตัวเองจะต้องไม่ปฏิเสธตัวเอง เหมือนชุด POEM มันเป็นโครงสร้างเสื้อผ้าแบบคอเซ็ตมันเป็นเฝือกอ่อนที่บีบซี่โครงพุบเข้าไปอะไรเงี้ย ถ้าคนที่เข้าใจว่ามันคือการปั้นรูปทรงใหม่ให้กับสรีระเขาอะ แล้วคนนั้นคลิกอะเขาจะชอบเลย ดีไซเนอร์บางคนที่จะมองว่าคอเซ็ตอะคือความทรมาน แต่สำหรับ POEM มองว่าคอเซ็ตมันเป็นเรื่องของ skill ของช่างเสื้อในทางกลับกัน ถ้ามีคนมองว่าทรมาน แต่มีผู้หญิงบางคนเนี่ยมันมีความสุข กับการทรมานแบบนี้อะไรเงี้ย
ความเข้ารูปมันจึงต้อง
ตัวนี้ที่จริงมันเป็นคอเซ็ตเลยมันคล้ายๆไอ้ pattern เกาะอกเลยแม่
มันต้องมีมากกว่า แต่ว่าถ้ามันจะเราเพิ่มยาวมากเกินไป เวลาใส่กระสูทกลัวว่ามันจะแลบ
เดี๋ยว ก็ได้งั้น38กับ40ยาวกว่า34กับ36 1เซน
ค่ะ
แล้ว38กับ40ยาวเท่ากัน
ค่ะ ความยาว
คือคุณแม่จะ
แม่เป็นช่างเสื้อมากี่ปีแล้วครับ
100 ปีถึงไหมไม่ถึง
50
50เขาจะมองแล้วเขาจะดูออกว่ามีอะไรที่มันทำได้ดีกว่าที่เราทำแล้วอะไรเงี้ยเช่นวิธีการซ่อนสาบสิ่งที่ยากที่สุดของการทำแบรนด์ POEM ก็คือทำชุดสับเอวยังไงไม่ให้ย่นด้วยตัวพี่เอง เราไม่มีความรู้ตรงนี้เลยต่อให้ไปเรียนตัดเสื้อมาก็คนก็จะไม่รู้อ่ะมันต้องเป็นประสบการณ์
ตั้งสมัยก่อนเนี่ยการทำเสื้อให้สวยเราจะมีการซอยเก็บ ให้มันมีหลายชิ้นเพื่อที่ว่าสัดส่วนเนี่ยมันจะได้กลมกลืนกับร่างกายของเรา
เราจะทำใช่ใช่
แต่สมัยใหม่เนี่ยเขาจะใช้แค่เกล็ดเดียวอะเกล็ดเดียวนี่มันก็จะเก็บแค่ส่วนหนึ่ง
อันนี้เป็นความลับของแบรนด์เลยนะเนี่ยถ้าดีไซเนอร์รุ่นเด็กๆดีไซเนอร์น้องๆมาดูอ่ะเนี่ยจะรู้ว่าหรือว่า
<laughs> เปิดเผย <laughs> เอามาเปิดเผย
แบรนด์อื่นมาดู คุณแม่เป็นเหมือน legacy ในเรื่อง dressmaker อ่ะเป็น essence จริงๆที่อยู่แบบข้างในสุดของแบรนด์เลยที่ผมพยายามจะเล่าเรื่องของงานที่แม่ทำให้ทุกคนได้ฟังอ่ะ แต่ถามว่าทุกวันนี้ยังเถียงกันไหมในเรื่อง pattern เถียงทุกวันทุกเส้นก็ยังเถียงกันอยู่ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราเถียงกันนี่แหละมันทำให้เกิดเป็น POEM สิ่งที่ POEM พยายามปลูกฝังให้กับผู้หญิง คือการเข้าใจตัวเองการยอมรับตัวเอง และการเคารพตัวเอง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็น hidden message ที่เราทำมาตลอด เราอยาก ให้คนมองแบรนด์ของเราว่ามันมีคุณค่า สมมุติว่าผ่านไปอีก100 ปีแล้วคนเปิดหนังสือแฟชั่นมา เราอยากเห็นคนเขียน description ของเสื้อผ้าเราว่า เราเอา skill ของ dressmaking มาผสมกับเทคโนโลยีในปี 2020 เราเล่าเรื่องของ dressmaking ในแบบใหม่ที่ไม่ใช่ dressmaking แบบ 1950 ไม่ใช่ dressmaking แบบ 1980 แล้วอะไรเงี้ย แต่มันเป็น dressmaking ในแบบที่ POEM เป็นนะผมก็เชื่อว่ามันกำหนดทิศทางบางอย่างให้กับ ไม่ใช่แค่วงการแฟชั่นนะแต่เป็น culture ของผู้หญิงยุคใหม่ ที่เขาเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น